โอเคทุกสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองแล้วก็ฉลามนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox แล้วก็ map ที่มีชื่อว่า Hide and Seek กันนะครับ โอเค นี่เข้ามาในเกมเลยเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้เข้ามามันมันให้เราเข้ามาเก็บอุ้ยเราต้องหนีจาก ไอ้นั่นใช่ไหมเขาเรียกว่าอิดใช่ไหมน่าจะอิดอะเออ โอเคเขามีเราจะไปแอบแถวเนี้ยไหนเนี่ย เอ้า อะอะไรอะ เดี๋ยวดิ What the fuck เออ โอเคเมื่อกี้เหมือนเหมือนอีกเหมือนคนที่หาเราจะจะออกเกมนะครับ น่าจะไม่อยู่แหละ โอเคมาดูกันว่าใครจะได้เป็นอิด ใช่อิดเปล่าวะน่าจะไม่ใช่ อิดนี่มันอิดตัวหรือเปล่าไม่รู้ อืมคนนี้เป็นนะบอสเก้าศูนย์ซ่าโอเค โอเคตอนนี้เราก็เริ่มหาเริ่ม เริ่มแอบกันได้เลยพวกเราแอบกันเลย ตรงตรงนั้นไปกันเถอะไปกันเถอะ แอบกันตรงนี้เลยกระโดดมีเหรียญ เหรียญนี้เอาไว้แบบว่าไปซื้อตัวเราได้นะเป็นตัวแบบว่าตัวซ่อนหาได้ โอเคแล้วตัวหูมันมีที่แอบไม่ให้แอบไม่ได้ เดี๋ยววิ่งไปก่อนแล้วกันนะ ลองไปก่อนแล้วกันแล้วลองหาที่แอบดูดู มีที่แอบเนี่ยอืมไม่มีที่แอบเลย แอบหน่อยดีไหมเนี่ย อืมผมมีความคิดผมว่านะ อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะตรงเนี้ย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะได้อยู่ <laughs> ใครไม่เห็นคงจะโง่อะ เอาจริงผมรู้ชะตากรรมตัวเองด้วยว่าจะ ทำไง น่าจะรู้ชะตากรรมแล้ว มาเหรอ โอเคเหมือนเขาจะมาแล้ว นะเดี๋ยวหาที่แอบดีก่อน ยืนตรงเนี้ยเออเป็นไงอะ เป็นไงที่แอบสุด สุดที่จะไม่เนียนเลย ผมว่าผมว่าคนผมว่าคนหายังไงเขาก็คงจะหาเจอ อืมตายไอ้คนไม่ตาย ผมว่าผมไม่รอดว่ะ ผมน่าจะไม่รอด บ้าเปล่าไอ้ชายใครเขาแบบตรงนั้นกันเออ โอ้โห ผมไม่รอดโอเคผมอยู่ตรงนั้นนะผมตรงตรงนั้นนะตรงทีวีอ่ะ เขาเห็นไหมเขาไม่เห็นเนาะ ผมว่าอีกไม่นานเขาคงจะเห็นมั้ง เห็นไหม ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอโอ้ยอยู่ตรงนั้นนะไอ้ตาถั่ว ไอ้ตาถั่วเอ้ย โอ้โห ถั่วมาอ่ะคุณผู้หญิงน่าจะรอดแล้ว ปังไม่รอด คือคนหาเนี่ยเขาจะเดินเดินไวกว่ากว่าคนที่ซ่อนแอบนะเพราะว่าไม่รู้อะไรผมว่าเขาเห็นผมแล้ว ไม่เห็นนะโอ้โหไอ้ตาถั่ว รอดเฉย จากที่แอบที่ไม่จากที่แอบที่ไม่ดูไม่ควรไม่ควรจะรอดรอดเฉยเลยอ่ะโอ้โห เขาคนมันเก่งน้องๆคนแอบเก่งเนาะเออ เฮ้ย ตาถั่วจริงเลยเนี่ย ตาถั่วเฮ้ย โอเคตอนนี้เขาน่าเขาน่ากำลังจะเดินแถวนี้เขาน่าจะได้ยินเสียงผมบอกว่าวะ
ไอ้อ้วนดึงกูนี่เอง
อืมผมหยุดนี่ไง ผมว่าผม
ใส่อ้วน
ผมว่าผมผมผมว่าเขาไม่น่าจะเห็นผมละเห็นแล้วใช่ไหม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  น่าจะเห็นแล้วล่ะน่าจะเห็นแล้วเราไปกันแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยววิ่งจะวิ่ง วิ่งจากกันเถอะไปไปไป ไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไม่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 อย่าตามฉันมานะ ไม่ไม่กูวิ่งวิ่งจ้า วิ่งสวนก็ไม่ได้นะ มันวิ่งสวนไม่ได้คือแค่โดนแตะแตะแค่มือคือตายแล้วอะ โอ้โห โอพีเกิน โอ้โหโอพีเกินเพื่อน